โซ
ดับไป
คาตี
ดับไป
โซ คาตี
คาเต้ โฟ
โซคาตี้
คาเต โฟ
โซ
คาเต้ สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผม Paedudnam เจ้าเก่าเราเดิมกับคุณ
บัณฑิตบิทฟักออฟกลับมาแล้ว
เราไม่ได้กลับมาแบบธรรมดาเรากลับมากับเรื่องของ Susco Empire เองนะครับผมนะถ้าหากว่าใครได้ติดตามผมสมัยหนุ่มๆนะครับผมบอกก่อนว่าผมเคยเล่น Susco Empire อยู่อันเนี้ยใช่ไหม
เราเล่นกันมาทุกอย่างของ Susco แล้ว
เราพูดก่อนว่าผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับผมอะผมมาทำเป็นคอนเทนต์เฉยๆสนุกสนานนะครับผมอะแต่ถ้าใครจะเล่น
ก็เติมเงินเล่นแม่งเลย
<laughs> กูอยากจะบอกว่าเอ้ยอย่าลืมแบบใส่โค้ด PDN ด้วยนะได้ส่วนลดอะไรเงี้ยกูก็ไม่กล้าพูดไง
อ๋อก็ใส่ไปเลยโค้ด
ไอ้เหี้ย
PD องค์นี้ PDN ก็ใส่เข้าไปแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็ต้องหวัง
ฮะ
ความหวังอะ
ความหวังคือ
ความหวังก็คือเราต้องการมีดดีๆสักอัน
เล่นน่ะกูขอให้มึงได้ง่ายๆแต่แม่งไม่เล่นดีกว่าง่ายๆอย่าเล่น
มันต้องได้ดิ
มึงอย่าเล่นกัน
ถ้าเด็กๆน้องๆหนูก็ไม่ต้องเล่น
มึงดูกูสนุกสนุกอ่ะมึงอย่าเล่นอ่ะง่ายๆนะครับผมนะ
เอาฮาสนุกไปแต่ถ้าจะเล่นก็โค้ด PDN
<laughs> ไอ้เหี้ย อ่ะกูอันนี้ก็ไม่ได้แบบไปจะชี้เป้าหรือที่อะไรนะท่านผู้ชมผมบอกก่อนว่า แม่งสามารถฝากได้แบบเหี้ยจัดอะยุคเนี้ยเหี้ยจัด
ยุคนี้โหดจัดนะ
อ่ะลองดูดิเปอร์เซ็นต์นะผมฝากนะ แม่งไม่ได้ฝากได้แค่ skin อย่างเดียวเว้ยพี่แม่งฝากพร้อมเพย์ได้แล้วเหี้ย
มันหนักขนาดมีฝากพร้อมเพย์นะมีกสิกรไทยด้วย
เหี้ย แม่งเหี้ยจัดยุคเนี้ยแบบ
โอ้โห
คือง่ายอ่ะมึงโดนแดกง่ายอ่ะเอาง่ายๆมึงอย่าเสี่ยงดีกว่าถ้าจะเล่นอ่ะ
มันต้องรุ่นใหญ่อย่างเรา
แล้วมันถอนเนี่ยมันถอนผ่านแบบบิตคอยคริปโตกระเป๋า
กู้
wallet ได้เลย
ใช่ใช่ใช่
เหี้ยจัดหรือว่าถอนเป็น skin ก็ได้คือผมอาจจะถอนเป็น skin นะผมไม่ได้แบบว่าจะเอาเป็นแบบเงินหรือว่าอย่างไรเว้ยเพราะว่าผมก็ยังเล่น CSGO 2 อยู่
อ
CS2 อยู่
ื
อ่ะ
ม
ตอนเนี้ยผมมีอยู่64ดอลถ้าเราเทียบ64ดอลใช่ปะ เป็นเงินจริงๆอ่ะ64คูณกับ33 2,000 กว่าบาทที่ผมฝากไปนะครับผมนะ
จัดไป
อ่ะ มีดในราคาต่ำสุดถูกสุดของทาง Empire ที่แม่งมีอยู่ที่147นี่คือเป้าหมายเอาแค่ราคาต่ำ
เอาแค่ตัวต่ำสุดโอเคโอเคโอเค
ใช่ หรือถ้ามึง God of the Rope เราก็ comeback ให้ได้
เรา
อ่ะมันจะมีแบบว่ามีสนิมอย่างเงี้ยเฮียเท่นะมึงสนิมอ่ะคนชอบเยอะนะเว้ยพี่
กูไม่ชอบ
ดาบแรกเราใส่เท่าไหร่ดี
พฤหัส แล้วแต่แปะพี่ทำไม่เป็น
ก็คือมันจะมีให้เลือกนะพี่ก็คือระหว่างตำรวจสีดำเนาะ
อ่า
หรือว่า โจรสีเหลืองส่วนกลางก็คือคูณ 14ส่วนดำกับเหลืองเนี่ยมาคูณ2 เล่นง่ายๆ
อืม อื ม อืมอ๋อ
เอาสัก 4.39 เศษแล้วกันนะเอาเศษก่อน
เอาเศษก่อน
เอาใส่เท่าไหร่ดี
พี่ชอบไอ้ดำ
อ่ะไอ้ดำเนาะ
ไอ้ดำ
ตอนนี้พี่บอกไอ้ดำใช่ปะปุ๊บออกไอ้เหลืองแต่หลังจากนี้จะเป็นไง
ไม่ใช่เมื่อกี้มันกดอะไรไอ้เหลืองอะ
ยังไม่กด
เหรอ
ไม่ทันอันนี้คือมีเหลือง2ละที่ออกไปทอง1เหลือง2ไอ้ดำนะ
ไอ้ดำพี่ยังชอบไอ้ดำอยู่
กูก็ชอบไอ้ดำเหมือนกัน
ใจมันรักไอ้ดำ
เอาไอ้เหี้ยติด two factor ไอ้สัตว์
ทูฟิกเตอร์คืออะไรวะ
two factor มันจะเป็นแบบรหัสยืนยันว่าเฮ้ยมึงจะเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
คือมันจริงๆมันไม่ได้แบบว่าจะให้ปล่อยให้มึงเล่นง่ายๆนะอุ้ยไอ้ดำด้วยเอ้
ย แล้วดูไอ้ดำโอ้
ย
ยเว้ย
ไอ้เหี้ยดำแม่งออกด้วยประเด็นนะมากดดำแม่งเลยเฮ้ยเรามีกดได้ กูกดดำได้ทำไงดีอะ
ก็ต้องอ่อยดำแล้วล่ะ
เหรอ
ดำดำดำโง่ดำดำดำโง่ดำไอ้เหี้ยเหลืองเอ
เฮ้ยไอ้ทองมาทบ้ไหมทบไหม
ย
ทบเท่าไหร่ดี
10
อ่ะกูให้มึงกดเลยว่าดำหรือว่าเหลือง
พี่มองดูแล้วนะมันชอบออกเหลืองเหลืองเว้ยเพราะงั้นกดดำ
เหี้ยสุดยอดว่ะพี่ ไอ้ดำไอ้ดำไอ้ดำหูแม่งแทง100 ดอลน่ะเหี้ย 3,000 น่ะ
ปล่อยมัน
ไอ้สัตว์มันสวนเราอ่ะพี่
มันเป็นสุลต่าน โอ้โหเหลืองไอ้สัตว์
เหี้ย หยี
ไอ้เหลืองไม่ออกคู่จริงว่ะ
มันมาคู่แล้วไงทีเนี้ยมาอีก10สู้ไหมหรือว่าครบไหม ไป10ก่อนไหม
ลองแหวกหน่อยให้มันออกเหลือง3อันเลยไปนะลองแหวก
อ่ะ ลองมาปะเอาไปเหลืองไป
อ่ะ แหวกเหลือง
เหลืองทีไป
เด้
เหลืองมาเข้าไปนิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้แอบแอบ
ย ไอ้
แทงเหี้ยอะไรก็
โอ้
สวนกูหมดไอสัตว์ เอาบวกเท่าไหร่บวกเท่าไหร่อีก10ไหม20ไหมอ่ะมึงกดเลยดำดำหรือเหลือง
ดำชอบออกข้อเดียววะ
ไม่ร่วง
ดำแล้ววะดำต้องเบิ้ลมั้งวะ
อะไรนะพี่
ดำเบิ้ล
ดำไป
ดำเบิ้ลมึงสิเฮ้ย
มาเว้ย กลับมา60เว้ย
ดำเบิ้ลไว้ดำเบิ้ลไว้
เอาเว้ยกดไม้20เย้
ดำ3ทีไปเลย
เฮ้ยเฮียมาเด้ มาดำสาม
ดำ3ตัวมาแน่
ดำสามมาแน่เพราะลิเวอร์พูล ไม่มีแล้วมาแน่เฮียไปไกลแล้ว
มันหยุดเฉยอ่ะ
มันโกงอะวะพี่
มันหยุดได้ไงวะไม่หยุด
เฮ้ยไม่หยุดไม่หยุด เอาวะ
มันต้องเจอดำเส ไอ้ดำเว้ย นิกะนิกะ
ดำไป นี่แกมาตฟัก
นิกะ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 
มาดิ100 ดอลแล้วพี่พักปะหยุดปะ ฮะ
ดำห้า เชื่อกันเหรอ
กูเชื่อใจมึงไม่ใช่ กูเชื่อใจมึง
ดำงงเฉียวโง่ริงยี่ชงเกียวเปียวนำบงเกียวเซ็งตงเกียวนำบงเกียวเซ็งตงเกียว
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
ดำ เฮ้ยพอแล้ว
บิดไม่สุดทบไหมทบไหม
ตอนนี้แป๊ะเจ้าเท่าไหร่เนี่ย
มี80ละเอาสัก120ก็ได้ไหวปะ
คิดไม่ออก แต่พี่ว่า เหลืองอะมันชอบออกคู่ใช่ไหมแต่ครั้งเนี้ยมันไม่แล้วมันออกดำ
อ่ะ เฮ้ย กูเชื่อใจมึง
ด
เฮ้ยดำดำดำมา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 
ถ้าออกคู่จริง ไปส่วนเขามันอะ
เอออย่าไปสวนเขา
แต่เหลืองไม่เคยออก3ตัวนะ
เออ
แต่ก็น่ากลัวนะเพราะดำมา
ใส่ไปพี่ชาย เฮ้ยเฮ้ย
มันก็ต้องออก3บ้างสิดำ
เลยมาเว้ย
โอเคโอเค
โอเค
โอเค
เคเคเค
เค
เหลือ40พี่เอาไงดีวะ
ไปชอบอะไรไปใส่เลย
กู ไปอีก40หมดเลยหมดไม้
แปะหาเลย
ดำ
โคาตี
ดำไป ดำไป
โคาตี
โซคาเต โซคาเต เอาดิไอ้สัตว์มึงมาดิ
โซคาตี
โซคาตีมันปักเหรอ
โซคาตี
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายพี่ สุดท้ายดำหรือว่าเหลือง
โอ้
ดำหรือเหลืองพี่
ชอบอะไรแป๊กคลิกเลย
ดำแม่งไปเลยไอ้เหี้ยมึงชอบดำไหม
กูชอบ
มึงชอบดำไหม
ชอบ
ดำมา
ทุกอย่างดำได้เว้นหัวนม
เย้160 ดอลลาร์มาฟัง ไอ้เหี้ยเลิก ไอ้สัตว์
บอกแล้วถ้าเราอยู่ด้วยกันเขาเรียกว่าจางเลย
จางเจอเหรียญ
จางเจอเหรียญกลับมาแล้ว
ไอ้สัตว์160คูณ33มาเลยเย้
มีตังค์แล้ว
ไอ้เหี้ย
ตังค์ไปเซเว่นแล้วกู
ได้แล้วล่ะชีวิตนี้
เอาให้ใกล้เคียงที่สุด
อ่ะ159ไอ้สีดำเนี่ยสวยดีกูชอบเห็นไหม
ชอบเหรอ
เออก็มันน่าจะสวยสุดแล้วอ่ะ
ไอ้ม่วงไม่ชอบไม่ชอบสีม่วง
เอ้ยนี่ก็สวยนะม่วงเนี่ยนะ
เออมึงชอบสีม่วงไม่ใช่
อ่ะเอานี้แล้วกันนะกดถอดแม่งเลยป๊อกจบ
เราก็ได้มีดแล้ว
เฮียแม่งมันว่ะ
มาแล้ว
มาแล้ว
ลูกผู้ชายคนนี้ฮีโร่ฮีโร่ต้องจับมือแบบโซเคตาโมโต
เฮ้ยโซเคตามอโตเว้ย
มันจอฟอร์มันจะเฮอะ
อุ้ยมีดนาวาฮา
พี่ต้องการ ที่สุดเลย
คือ
ดาก็รอที่มึงเปิดกูดู
อันเนี้ยก็รอดูราคานะท่านผู้ชมตอนเนี้ย ปัจจุบันอ่ะเฮียจัดเลย เห็นไหมว่ามันหนึ่งถ้ามุด factory new นะเอาแบบถูกสุดแบทเทสกาปลาหลอกปอกเปิดเห็นไหมสภาพแม่งแบบเน่าขนาดเนี้ยข้างบนอ่ะเรามาดูราคาเอาเน่าสุด 4169 จุดคูณ33 130,000
130,000
เก็บไว้ในครั้งที่ไม่ให้คนรู้ช่วงนี้มันโดนแฮ็กง่ายไง
อ๋อ
ใช่เหมือนที่กูจะโดนอ่ะ มาแล้
เอาไปฟันตัว
เออ
ฆ่ามัน
เอาไปโชว์ฟันโชว์
ฟันโชว์คน
เนี่ยใส่ทั้งสองทีมแม่งเลย อ่ะพี่ลองเล่นพี่ลองเล่นดู
เล่นไม่เป็นนะเล่นไม่ค่อยเป็นนะ
ลองดู
ไหนอ่ะ
รอหลง อันนี้ไม่ StatTrak อะพี่ แต่ไล่ฟันเขาได้
แจ๋ววะ แบ่งคุณพร้อมแล้ว
นี่
เราจะใช้มีดฆ่าบอท
เฮ้ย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 เย้เย้เย้ เยี่ยมเมาช้า มาไว้1 2 3อ่ะลองขยับได้ละตอนนี้เมาเร็วละ เฮ้ยลองมีด
<laughs>
ไอ้เหี้ย ไม่เอามีดไล่ฟันก็เฉิบเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่เฮ้ย เอาลูกซองยัดเลยพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยโหดเฮ้ย
ถึงยาดมยังไม่ได้ดมเลยสัตว์ขาวๆอ่ะ
ยาวอ่ะ เออ เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันยืนอื่นกันอะไรกันวะกูอยากรู้อ่ะ
มันคือพวกไอ้บอทคาเมียงเว้ยพวกนั้น
คาเมียงเว้ยพวกนี้
เดี๋ยวไปแบบไม่ให้มันรู้
ข้างหลังมันยิงพี่
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยเอามีดไล่ฟันเขาได้เฉยเฮ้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 ย เฮ้ยไอ้เหี้ยมันเตะกูเฉย
เว้ย
ไอ้หัวเตะกู
ทำไม
ไม่รู้แม่งไอ้เหี้ยบ้าปะวะ
เออโบเตะมึงนี่วะ
เออโบเตะกูไหมอ่ะ
ไม่ได้อะไรอยู่อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยโบเตะกูเฉย
มีดมันแทงหัวมันไง
ไอ้ควาย
<laughs>
เป็น
ไปผูกกันดีไว้แล้วกัน เขาเรียกว่าอะไรนะ เพพาวอ่ะ
เออผูก
เพพาวว่าเติมเล่นเว็บแม่งเอาเงินพ่อเงินแม่มึงก็เติมไว้
ไม่ได้
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
สุดแต่คือแม่งเตะพวกกูออก เพราะพวกกูโหดเกินเอามีดไล่แทงมัน
มีดมันสวยเกิน
เออ
อิฉาเตะออก
อ่ะสุดแต่ต้องขอบคุณมากจากใจจริงอยากให้ผม comeback ทำอะไรอย่างงี้สามารถคอมเมนต์ไว้ได้
คอมเมนต์ไว้เลยครับเพราะว่าตอนนี้ก็บัณฑิตบิทฟออก็กลับมาแล้ว
comeback together
อยากให้ทำแบบว่าเกี่ยวกับเกมเกี่ยวอะไร
เมนเลย
คอมเมนต์มาถ้าแบบมัน ไม่ผิดกฎอะไรเกินไปก็น่าจะพอทำได้นะ
ถูกครับผม
ก็ลาไปก่อน
ก็เพียงให้คุณกดไลค์ Subscribe นั่นก็หมายความว่าคุณได้เป็นสปอนเซอร์และสนับสนุนผมที่เราเจอข้างหน้าครั้งนี้จากเราก่อนสวัสดีครับ ฮิว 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 ฮิว
อ๋อเจ็บมือหมดแล้ว เยี่ยมเคี้ยวกามไปเนี่ย เป็นซูเปอร์บอลไหมเนี่ย